Watch me do my two step.
สวัสดีครับ ผมแบกึกึผมแบกอ่ะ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 สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือ คือวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนโสมเซียนโกกนะท่านผู้ชม ผมจะเปลี่ยนการแต่งตัวแล้วก็เปลี่ยนทรงผมให้เซียนโกก ดูสภาพเริ่มต้นดูนะท่านผู้ชม อันนี้ทรงผมก่อนหน้าที่ผมจะตัด เดี๋ยวผมจะตัดผมให้เขาก่อน แล้วก็ไปทำการอ่าซื้อชุดใหม่ แล้วก็เปลี่ยนโฉมให้เซียนโกก ดูว่ามันจะเป็นยังไง ขั้นตอนแรกผมต้องได้ทำการ ตัดผมให้เซียนโกกก่อนท่านผู้ชมมา
มันทำไปได้
สโลว์เนี่ย
Watch me do my two step.
Premium Beat dot com.
Watch me do my two step.
Premium Beat dot com.
นะ
Watch me do my two step.
Premium Beat dot com.
Watch me do my two step.
Premium Beat dot com.
สีเป็นบาร์ด้วย นี่เป็นไง
Watch me do my two step.
เออ เดี๋ยวซื้อเครื่องใหม่ ได้ออกไม่ได้ เออออกไปข้างนอกใกล้ๆกัน โอ้โห
เห็นไหม
Watch me do my two step.
Dot com.
ดีเลย เลย
ตบตบไปผมมันส่งมันเข้ากันมั้งฮะ ตบไปส่งมันเข้ากันนะ
แต่ยูโกคือไหน นี่ดีอ่ะมีคนซาหัวให้ มาหน้ามาอย่าฝากหมดเด้อ
หนาวบ่เส้นโก
กูตัดออกตอนไหน มาเบิ่งทางขามาเบิ่งในดีมเออ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมไป
ไปใส่
เอาไปแปลงไปไปแปลงอยู่ห้านไป ดูก่อน ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็พาเซียนโกก มาแหว่แปลงผมก่อนนะ <laughs> ไปไปลงไปแปลงผมก่อนเดี๋ยวสิมาหับ ตอนนี้เอาเซียนโกกมาแปลงผมก่อนนะท่านผู้ชม
เส้นโกงลงเส้นโกง
เอาเอาทรงหล่อๆเด้อเดี๋ยวสิมาหับ แห้งๆเออ มึงไปถ่ายปฏิไปกดเงินก่อนเดี๋ยวจะมาหับมัน เออเอาเอาน่าสงสาร เอาเซียนโกกมาแปลงผมนะท่านผู้ชม เออเดี๋ยวไปกดเงินแล้วก็พาเซียนโกกไปซื้อเครื่อง
เยอะมากเลย
ตอนนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเห็นไหมทรงผมทรงผมเซียนโกก ที่ผมตัดให้แล้วก็มันเอาไปแปลง อืมสโลว์ ตอนนี้ก็อ่ามาซื้อเครื่องนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมชุด เลือกเอาบ่ให้มันใกล้อ่าตรงหาซิป โอ้เซียนโกกดีใจ ตอนนี้เซียนโกกก็กำลังเลือกเครื่องนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันซื้อเครื่องแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนมันใส่แล้วให้ทุกคนเบิ่งเด้อ นี่เห็นไหม โอ้ปลาตูใส่เลยทางนี้ก็ได้ ก็ว่าขายาวกูบ่มักเนาะ เท่เลย เดี๋ยวเจอกันตอนที่มันใส่เครื่องแล้วท่านผู้ชม
เออมันใส่แบบผิด
Want me do my two step.
Premium Beat dot com.
Watch me do my two step.
Premium beat dot com.
สโลว์ต้น
โอ้กี่มาดล่ะ
โอ้ ก็หล่อดูดีนะท่านผู้ชม เปลี่ยนสไตล์เซียนโก สลิปคู่สลิปคู่ <laughs> สลิปคู่ด้วยนี่ เออ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเปลี่ยนสไตล์เซียนโก เอา ก็ว่าแก้ขึ้นเลย ฮะโอ้เอาเมียนใส่ไปบุญ โอ้โอ้ซื้อแล้วก็ใส่แต่ถ่ายคลิปสื่อท่านผู้ชม ก็เอาไว้อ่าใส่ไปบุญเนาะใส่ไปบุญส่งเฮือ เดี๋ยวจะซื้อให้ใหม่อีกชุดหล่อๆกว่าเก่า ตอนนี้ก็แปลงโฉมแล้วก็มาแก้คืนนะท่านผู้ชมเอาไว้ใส่ไปบุญเพิ่นวะ ต้องเอาไว้ใส่ออกงานเท่านั้นอืมถ้าไปใส่ธรรมดามันจะเปื้อน เห็นไหมท่านผู้ชมอืม แปลงโฉมเซียนโกก แต่ว่ากลับมาเป็นโกคือเก่าเนาะเป็นเซียนโกคือเก่า เดี๋ยวอ่าคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงส่ำนี้นะท่านผู้ชมอืมเจอกันคลิปหน้ามื้ออื่นเดี๋ยวผมจะพาเซียนโกไปลุยป่า จะคลิปหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงส่ำนี้บ๊ายบายท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อให้มันฮอดหนึ่งล้านซับเดี๋ยวผมจะมีของมาแจก